สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวกระเป๋าหลุย รุ่น Honfleur นะ HonfleurHonfleur แต่คือชื่อยาวๆนี่ชื่อสั้นๆนะ นี่เอามาจากแคตตาล็อกนะคะ ชื่อสั้นๆถ้าชื่อยาวๆก็คือ ชื่อรุ่น Louis Vuitton Shoulder Bag Honfleur Clutch Shoulder in Mocha EPI Leather Clutch นะคะชื่อเขาคือ นี่อาจารย์ เหรอ Honfleur
Honfleur.
Honfleur ฟังไว้นะคะ
Honfleur.
นี่ค่ะ Honfleur พูดจริงๆนะคะเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่น่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ใช่ภาษา บ้านเราหรอกไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรอกแต่คือก็เราก็อ่านประมาณนี้นะคะ ก็อย่าไปซีเรียสมากกับการชื่อรุ่นก็เรียกให้ถูกๆก็พอแล้วเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาก็ไม่ได้เรียก ก็เรียกเราก็เรียกตามเขาไปนะคะ ตัวนี้คือกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างอย่างนี้นะคะ สายก็ประมาณแค่ได้แค่นี้ สายปรับยาวได้ แต่คือได้แค่นี้ได้ไม่เยอะกว่านี้แล้ว แล้วก็ สายคือสามารถถอดออกได้ถือเป็นคลัตชได้เหมือนที่เราบอกคือรุ่นเขาชื่อคลัตชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสามารถถอดแล้วก็ดึงออกได้ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะ แต่ไม่ดึงหรอกเกียดเพราะว่ามันใส่ยากรูมันเล็ก สามารถดึงออกได้นะคะ เพราะว่า มันเป็นเข็มขัดแต่ตรงเนี้ยมันจะรอยยาก เท่าที่ดูนะก็มีรูของเขารุ่นนี้คือมันจะมีเนี่ยเป็นรอยย่นถ้าใช้ไปนะรุ่นขนาดกำลังเทปเล็กกระทัดรัดดีนะคะ ขนาดของเขาคือตรงนี้ก็9นิ้ว จะไม่ผิดนะ ประมาณ9นิ้วนะคะ ประมาณ9นิ้วนะคะ แล้วก็สูง 4.5 นิ้ว 4.5 นิ้ว 4.5 นิ้วนะคะ ก็ประมาณ11เซนหรอ11เซน สูงประมาณ 4.5 นิ้วก็ประมาณ41เซนนะคะ แล้วก็ หนาก็ประมาณ2นิ้วไม่รู้จะทำให้ไหนให้หนาได้2นิ้วก็คงให้แขกเอานะคะ อาจจะให้แขกเอาให้ได้2นิ้วเนาะแล้วก็ สาย cross body ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครตัวเล็กอาจจะเป็น เหมือนคาดอกได้เห็นเขาทำกันนะ เห็นเขาทำกันแบบเป็นคาดอก เนี่ย ก็เก๋ดีนะ แต่ของตัวเล็กนี่คือตัวใหญ่ก็ใส่ก็จะไม่พอดีนะ เพราะว่าอันนี้สายก็ปรับสุดแล้ว แล้วก็ พอถอดยากแล้วก็ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมี1ช่องนะคะ แล้วก็มี1ช่องเล็ก1ช่อง DC ก็จะอยู่ช่องเล็กนะคะ BS ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะทำภาพนิ่งไว้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ BS ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ Louis Vuitton Made in France แล้วก็ตัว DC ก็จะเป็นปั๊มลงที่หนังนะคะ ปั๊มลงที่หนัง ปั๊มลงให้ลึกให้เป็นรอย ให้เป็นรอย ปั๊มลงที่หนังให้เป็นรอยบุ๋มลงไป แล้วก็ให้เป็นตัวเลขนะคะ อยู่ในช่องเล็กนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้ดูนะคะ เป็นภาพนิ่งใส่ลงไปให้ดูนะคะ ตรงนี้ จะเป็นแผ่นหนังนะคะ มันจะดูยาก อีกหนึ่งก็ช่องก็มีแค่2ช่องนี่แล้วก็มีช่องใส่บัตรข้างหน้านะคะได้1 2 3 4ได้4บัตรใส่บัตรได้4ใบนะคะ ก็ แต่เขาไม่ใบนี้เขาไม่ได้ใส่บัตรโดยมั้งเพราะว่าช่องก็ยังแน่นอยู่เพราะว่าคนที่รักกระเป๋าจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยใส่อะไรนะ เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันจะบานตรงนี้มันก็จะบานถ้าใส่สังเกตได้ถ้ามันใส่ก็จะบานแต่นี่คือเขาไม่น่าจะใส่นะคะแล้วก็ใบนี้สามารถใส่ iPhone Plus ได้ อันนี้ iPhone 7 Plus นะคะ ใส่ iPhone Plus ได้เลยแล้วก็ปิดได้เลยก็ถือเป็นคลัตช์ได้นะคะเนี่ย ใส่ iPhone 7 Plus ได้ก็ยังเหลือใส่ได้เงินใส่กระเป๋าใส่บัตรได้อีกนิดนึงได้อยู่เนี่ย นะคะก็ยังเหลืออีกนิดนึงแล้วก็ใส่สตางค์ช่องเล็กก็ได้เวลาไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นคลัตช์เก๋ๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือจะสะพายข้างอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบ เนาะเนี่ย ก็เก๋ดีมันเข้ากับเสื้อด้วยเห็นไหม อันนี้คือมีหลายสีนะที่เจอสีบ่อยก็สีเหลืองสีแดงนี่ยังไม่เจอนะเจอสีเหลืองบ่อยสีเหลืองสีออกครีมอะไรเงี้ยเจอบ่อยแต่สีอื่นตัวข้างหน้าก็จะมี BL ตรงนี้นะคะตรงมุมด้านหน้า นะคะหนังก็จะเป็นหนังผืนเดียวกันนะตรงนี้หน้าหลังนะคะแต่ตัวตรงนี้จะเป็นแค่ตัวลายไม้จะเป็นแค่ตรงนี้นะคะนอกนั้นก็คือเป็นหนังเรียบเลยหนังเรียบหนังเรียบหนังเรียบตรงนี้ก็หนังเรียบฝั่งตรงนี้ก็หนังเรียบและด้านในก็เป็นซับผ้านะคะซับผ้าซับจะเป็นผ้านะคะเห็นไหม ซับจะเป็นผ้านะคะเพราะหลุยบางรุ่นก็ซับก็จะเป็นหนังถ้ารุ่นเก่าก็คือส่วนมากจะเป็นผ้ามากกว่า เพราะว่ามันประหยัด อะไรก็ลอกนะคะแล้วตรงนี้ตอนกระดุมไปตรงนี้ก็จะมีปั๊ม Louis Vuitton เม็ด Louis Vuitton อยู่นะตรงนี้ดูง่ายปั๊ม Louis Vuitton ค่ะก็ดูรอยเย็บรอยเย็บเขาแต่ตรงนี้คือสายมันจะเป็นรอยย่นๆเวลาใช้มันจะเป็นรอยย่นๆก็เป็นเรื่องปกติของรุ่นของเขาแหละเนาะ นี่ค่ะก็สวยดีก็ซื้อพลาสติกเก๋อย่างเงี้ยค่ะ ถอดไม่ถอดสายออกก็ได้ นะคะ เก๋น่ารักหนู ใครอยากได้จับจองก็เป็นรุ่นที่น่าซื้อนะหลุยลายไม้เป็นรุ่นอะไรที่น่าใช้เพราะว่ามันสามารถเปียกน้ำลุยน้ำลุยฝนได้แต่คือมันไม่สุกโดนน้ำนะคะกระเป๋าพวกนี้มันราคามันแพงมากมือหนึ่งเนี่ยคือแพงมากนะมันก็ไม่ใช่หลักพันนะมันเป็นหลักหมื่นนะคะน่าจะประมาณหมื่นสองหมื่นนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ถูกนะคะหลุยอ่ะ ใช้ก็ต้องถนอมอ่ะแต่คือรุ่นนี้มันเป็นโดนม้าโดนน้ำก็จะไม่เป็นรอยเนาะอย่างเป็นพวกมโนแกรมอ่ะถ้า ตรงที่เป็นแคลไฮอ่ะที่เป็นหนังแท้ๆโดนน้ำก็จะเป็นรอยจุดรอยน้ำอะไรเงี้ยเวลาโดนน้ำเราต้องรีบเป่าให้แห้งอะไรเงี้ยแต่คือถ้ารุ่นนี้ลายไม้มันไม่มีตรงนั้น เราไม่ต้องมานั่งสังเกตว่าโดนฝนแล้วเป็นจุดเป็นรอยอะไรเงี้ยไม่มีค่ะก็คือโดนแล้วก็เช็ดออกก็ผึ่งลมนิดหนึ่งก็โอเคแล้วเนาะวันนี้ก็ รุ่นนี้ดูง่ายนะดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว เนี่ย DC ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวลืมดู เนี่ย BS เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ BS เขา เห็นไหมคะ DC ก็อยู่ปั๊มลงที่หนังอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี้มันไม่สามารถถ่ายได้เนาะ มันจะเป็นปั๊มลงที่หนังตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นข้างใน อันนี้ DCCA 0052 นะคะ CA 0052ก็จะปั๊มลงที่หนังตรงนี้ คือมันไม่สามารถอ้าได้ ถ้าอ้ามากจะเสี่ยงกับการกระเป๋าขาด แล้วก็ถ้าอ้ามากๆถึงจะไม่ขาดกระเป๋า มันก็จะย้วย มันเสียทรง ก็เลยไม่อยากอ้านะก็เดี๋ยวจะเอาภาพนิ่งลงให้ดูนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมหนังสือนะคะ 650 นะคะ ก็ใครสนใจก็ inbox มาได้นะคะ รุ่นนี้ก็ รีวิวเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ